ไปเลยไปเลยขวาไอ้ซ้าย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 สี่อันซ้ายสี่อัน
หนึ่ง
ไปเลย
หนึ่ง
สอ
สอง
สามกระโดดเลยสี่ขวาขวา
นี่มานี่เลย
ผู้เชี่ยวชาญบอก กระโดดเลย
เอาเลย
กล้าเลย
บอกแล้วบอกแล้ว
ไม่ได้เลย
โคตรเหนื่อย
จากสถานที่แล้วยังจะต้องมาแข่งอีกแล้วเหรอ
เออ ให้พักแป๊บเดียวเอง
เนี่ยแล้วฝนก็จะตกแล้วด้วยอ่ะ
นี่มันก็ดึกแล้วนะ ให้พวกเราเล่นอะไรอีกเนี่ย
หลังจากที่ทุกท่านได้พักเรียบร้อยแล้ว เกมต่อไป ผู้เล่นทุกท่านจะต้องจับคู่กัน ผู้เล่นทุกท่านสามารถเลือกคู่กันเองได้เลยค่ะ เรามีเวลาให้จับคู่กัน 1 นาที เริ่มได้ค่ะ
คุยกับพี่หน้าไหม
กันคิดให้ดีนะ เกมต่อไปเราไม่รู้ว่าเกมอะไร อาจจะเป็นเกมที่ต้องใช้พละกำลังก็ได้ เราเป็นผู้ชาย เฮ้ย
คู่กับพี่หน้าดีกว่า
เดี๋ยวเราเป็นผู้ชายกำลังสำคัญ โอกาสชนะสูง คู่กับแพ้เบสดีกว่า
แต่เกมต่อไปจะเป็น ผู้หญิงกับผู้ชายแข่งก็ได้นะ
ไม่หรอกถ้าจับคู่เราต้องจับคู่เหมือนชักเกยอร์ไง เลือกเอาโอกาสชนะ พลังพลัง
คู่กับพี่หน้าเธอ
พลัง ใช่
โอเคครับ
อ้าวเฮ้ย
แพรคู่กับพี่หน้านะ
ไม่
พี่พายคู่กับหนูไหม
ไม่อะ พี่อยากคู่กับพี่บัว พี่บัวแม้เขาจะดูนิ่งๆ แต่เขาอาจจะฉลาดก็ได้นะ เพราะเกมเนี้ยมันอาจจะเป็นเกมที่ใช้สมองก็ได้อะ
หนูก็ฉลาดนะ
แต่พี่ว่าพี่ดูจากสมองตรงนี้แล้วอะ น่าจะกวงอะพี่บัวน่าจะยังฉลาดกว่า
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
ๆ คู่กับหนูนะ
แน่นอนอยู่แล้ว เธอเป็น พละกำลังส่วนฉันเป็นสมองเราต้องผ่านกันได้แน่
เมื่อกี้เขาหลอกด่าเราหรือเปล่า เขาไม่ได้หลอกหรอก เขาด่าว่าโง่จริงๆมาอยู่ทีมนี้มา สวยใสและสมอง เร็ว
ก็ได้
แค่นั้น
แข็งแรง
ชนะอยู่แล้วทีมเราอะ
กำลัง
และสมอง
หมดเวลาในการจับคู่ค่ะ เมื่อทุกท่านจับคู่เรียบร้อยแล้ว กรุณาแยกไปอยู่ตามช่องต่างๆค่ะ เราจะมีทั้งหมด 3 ช่อง คู่แรก หมายเลข 199 และหมายเลข 212 เชิญไปอยู่ช่องที่ 1 ค่ะ
สู้ๆนะ
ชนะอยู่แล้ว
ไม่มีทาง มันต้องใช้ความแข็งแรง
ใครบอกมันต้องใช้สมองด้วย
คู่ที่ 2 หมายเลข 456 และหมายเลข 240 เชิญช่องที่ 2 ค่ะ คู่ที่ 3 หมายเลข 067 และหมายเลข 101 เชิญช่องที่ 3 ค่ะ เกมนี้คือเกม ลูกแก้ว ผู้เล่นทุกท่านจะได้รับลูกแก้วคนละ1ถุง ลูกแก้ว1ถุงจะมีทั้งหมด 20 ลูก ทุกคู่จะต้องแข่งกันเอง
แข่งกันเองอ่ะ
โดยที่ผู้เล่นทุกท่านจะแข่งเกมอะไรก็ได้ แต่จะต้องเอาลูกแก้วจากอีกฝั่งมาเป็นของเราให้หมด ใครได้ลูกแก้วทั้งหมดคนนั้นคือผู้ชนะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ มีฝนตกเกิดขึ้น ขอให้ผู้เล่นทุกท่านกลับไปยังห้องพักด้วยค่ะ เราจะหยุดเกมสักครู่หนึ่ง เมื่อสถานการณ์ปกติเราจะกลับมาเล่นเกมกันอีกครั้งค่ะ ผู้เล่นทุกท่านเดินตามผู้คุมกลับไปที่ห้องพักได้เลยค่ะ ผู้เล่นทุกท่านสามารถพักได้จนกว่าสถานการณ์ข้างนอกจะดีขึ้นค่ะ
มาพี่บัวมาเล่นตะกี้กันอีก
มา
เหนื่อยนอนก่อนไหมเนี่ย เล่นกันแล้วขอไปหาที่นอนก่อนดีกว่า
ครับ
โอ้ย
มันไม่เด้งอ่ะ
โอ้ย
พี่โดนเฮ้ย เอ้า
ไม่พัก
เอ้าบังอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซ่อมได้
แพร เคยเล่นเกมลูกแก้วปะ
ไม่เคยเลยพี่นา
ชนะแน่นอน
แล้วพี่นาเล่นเป็นหรอ
เป็นอยู่แล้ว เป็นแชมป์สมัยอนุบาล
แล้วเล่นยังไงอ่ะสอนหนูหน่อยดิ
เอ้า สอนทำไมอ่ะสอนก็แพ้ชนะดิ
ก็หนูเล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่สอน
พี่ก็ต้องสอนถ้างั้นหนูจะเล่นยังไง
ก็ตายไปเลยไง
นี่หนูก็แพ้ดิ
ก็ใช่ไง
ไม่ได้ไงก็ไม่ได้ดิ
ก็ไม่ได้ไง
งั้นหนูอยากตายสิ
ถ้าพี่นาสอนแล้วแพ้ชนะขึ้นมาทำไงล่ะ
ก็ไม่ได้พี่ก็ต้องสอนหนู
โอ้ยทะเลาะกันอะไรกันเนี่ยทำอะไรวะฉันจะนอน
ไม่
เหนื่อย
พี่นาทำอย่างนี้อ่ะก็มาผลักพี่นาทำไมเนี่ยแพ้
เฮ้ย ตายไหมเนี่ย แพ้ เขาตายแล้ว
เฮ้ย
พี่นา
ไม่น่าเข้าแพ้
พี่นาทำคนตายนะ
ฆาตกร
ไม่ใช่
ใช่พี่น่าค่ะ
ฉันไม่ได้ทำเขาลงไปเองอะ
นี่บ้าหรือเปล่า
ก็เห็นอยู่ว่าผักนั่นน่ะ
ใช่พี่น่าผลักเขาไปโรงเรียน
ผู้คุม นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดหยุด
ผู้คุม
ผู้คุม ผู้คุมผู้คุมมันมีคนตายนะ
ใช่ผู้คุมมีคนตาย
มันมีคนฆ่าคนตาย
นี่ นี่นอนเป็นศพอยู่ตรงนี้เห็นไหม
นี่
เนี่ย
ผู้เล่น101ถูกกำจัดค่ะ
ฮะ
ไม่ทำอ่ะไม่ทำอะไรสักอย่างเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
เอาตัวไปเลยเหรอคะ
เฮ้ย
ทำไมตอนนี้เล่นเกมเลยอ่ะ
ลากไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ไอ้ฆาตกร
ใช่
ไอ้ฆาตกร
ฆ่าคนตาย
ใช่
ก็เขาผลักฉันก่อนอ่ะ
ผู้เล่นทุกท่าน เตรียมตัวเพื่อเล่นเกมลูกแก้วได้เลยค่ะตอนนี้สถานการณ์ข้างนอกเรียบร้อยแล้วขอให้ผู้เล่นทุกท่านเดินตามผู้คุมออกไปได้เลยค่ะ
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
นี่ครับ
ฆาตกร
ฆาตกร
เขามาผลักฉันก่อน เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ทุกคน
เฮ้ย
เสียงปืนเลยเมื่อกี้
ปืนนะสิ
ใช่ครับ
หรือว่า อาน่า โดนกำจัดแล้วเหรอ
เฮ้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าฆ่าคนนะ
อาจจะเพราะอาน่าพลั้งมือฆ่าแพ้แล้วก็เลยถูกผู้คุมกำจัด
เฮ้ย
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย เฮ้ย เท่ากันนะ
เท่ากัน
เฮ้ยหมดเวลาพอดีครับ
เฮ้ย
เอาไปเลยพี่บัว
น้องพายหมดเวลาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีอะเรายังไม่มีคนแพ้ชนะเลยอะ
อย่าบอกนะว่าถูกกำจัดทั้งสองคนอะ